สวัสดีวันปีใหม่ข่ะให้บรรดาเราท่านเรื่นร่งมเรือยามีพระสวัสดีปีเก้าและเข้าสู่ปีแห่งความสุขของปีใหม่2564พี่น้องชาวจังหวัดตะบนพระเจธานีที่คารวรักทุกท่านใน โอกาสปีเก่าที่จะก้าวเข้าสู่ปีใหม่สิ่งที่ดีๆที่เกิดขึ้นที่จังหวัดวลราชานีที่ได้ร่วมกันทําให้พี่น้องชาวบนนั้นมีความสุขไม่ว่าจะเป็นจากภาคส่วนราชการภาคเอกชนพี่น้องประชาชนด้วยกันเองได้ส่งความสุขถึงกันได้ทาให้บนเป็นเมืองแห่งความทุกน้อยสุขมากขึ้นไม่ว่าเราจะอยู่ใน สถานการณ์ของปัญหาหลายอย่างที่ณปัจจุบันและที่ผ่านมาก็คือสถานการณ์โควิดเป็นเหตุให้สภาวะเศร,รษฐกิจธำมาค้าขายความเป็นอยู่ต้องได้ปรับตัวเป็นวิธีใหม่หลายท่านได้ก้าวผ่านพ้นไปด้วยความสำเร็จหลายท่านอยู่ระหว่างการที่ปรับตัวและก็มีโอกาสที่ดีๆเกิดขึ้น นะผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่ได้ทำให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดบุรราชธานีจากทุกภาคส่วนทุกกลุ่มทุกคนได้มีความสุขมีทุกน้อยลงในโอกาสปีใหม่ที่จะถึงนี้ซึ่งเป็นปีที่หลายเรื่องเราได,ได้เริ่มที่ดีเพื่อเป็นสะพานบุญสะพานแห่งความสุข ตีกาวต่อไปพลานุภาพของเมืองแห่งเมืองพุทธธรรมที่เข้มแข็งบารมีของบูรพาจารย์อันมีลงปุ่มั่นภูริทัตโตเป็นกำลังหนุนหลักก็ขอให้สิ่งเหล่านี้ได้นำพาพี่น้องชาวจังหวัดบนรัรัมนีได้พบกับความสุขความเจริญรุ่งเรือง ความเข้มแข็งความปลอดภัยจากพยันตรายทั้งพวงความสำเร็จในสิ่งที่ได้กระทำอันปรารถนาดีต่อกันได้กระทำมันปรารถนาดีต่อบ้านเมืองได้หนุนเนื่องให้ทุกทกท่านประสบแต่สิ่งที่ดีๆไม่มีทุก เริ่มปีใหม่ในกิจกรรมใหม่ๆความก้าวหน้าความร่ำรวยของกลับมาค้าขายความสุขของครอบครัวทั้งสมาชิกครอบครัวก็เป็นผู้ได้รับสิ่งที่ดีๆด,ด้วยกันขออนาจคุณพระศรีรัตนตรยัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ ที่พี่น้องชาวบนเคารพนับถืออันนี้พระเจ้าใหญ่อินแปลงพระแก้วบุษราคำพระแก้วโกเมนตลอดจนท้งบูรพาจาันยร์และพระรบรมแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรบมีแห่งพระบร,ษษรมวศานุวงศ์จงอภ,ภิบาลคุ้มครองให้พี่น้องชาวจาังหวัดอุบลรัตนธานีประสบแต่สิ่งที่ดีและ ความสำเร็จความสุขตลอดปีใหม่ทำกิจการใดก็มีแต่ความรุ่งเรืองเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงมั่นคงยั่งยืนทุกทกท่านครับ,บคุครับ